โอ้พี่หยาม มันที่ไหนเนี่ยทำไมมันใหญ่จังเลยครับ
โอ้ใหญ่จริงครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนชื่อดังหนึ่งจังหวัดสระบุรีนะครับ
โรงเรียนชื่ออะไรครับพี่หยาม
โรงเรียนเทพศิรินทร์
ผู้แค วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับพี่หยาม
วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมร่วมสนุกกับน้องๆนะครับและจะได้แนวการศึกษาของโรงเรียนอากาศนะครับว่าในอากาศเนี่ยต้องเรียนอะไรบ้างนะครับ
อยากรู้ใช่ไหมล่ะครับว่ากิจกรรมข้างในจะมีอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
ไป
ไป
ครับตอนนี้เราก็อยู่ในโซนกิจกรรมนะครับพี่หยาม
กิจกรรมมีอะไรบ้างนะเราไปดูโซนแรกเลยนะครับเป็นโซนตัดผมฟรีนะครับ
เดี๋ยวลองมาสัมภาษณ์น้องกันดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับน้องตัดผมดีไหมครับ
เศร้าครับ
เศร้าครับทำไมครับอาจารย์ให้ตัดเหรอครับ แล้วอยากตัดไหมครับ ไม่อยาก
request ทรงอะไรไปครับ ลองสงกรานต์ครับ
ลองทรง
ลองลอง
อ๋อลองทรงกลาง
ลองทรงกลางไม่เคยได้ตัดเลย
<laughs> เกิดมาพี่ยังไม่เคยได้ตัดเลย ดีแล้วดีแล้วครับน้องแล้วเป็นไงครับชอบไหมครับสำหรับการตัดผม <laughs> ดีดีโอเคนะครับ
บริการตัดผมฟรีจากมิตรประชานะครับ
ครับผม ช่างตัดผมเนี่ยสามท่านก็คือน้องๆเนี่ยสามารถใช้บริการได้พูดได้เลยว่าได้หมดทรงอะไรเปิดข้างลานบินนายจัน ได้หมดเดี๋ยวเราจะมาแวะ สัมภาษณ์นี่ดีกว่าครับ พี่ พี่หมีภูครับหมีภูครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับผม
ครับก็ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับความรู้สึกที่ได้มาแนะแนวน้องๆครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าเป็นการ ให้ความรู้กับน้องๆในเรื่องของการบินนะครับ เพิ่มความสนใจของน้องนะครับสำหรับคนที่อยากเป็นนักบินอยู่แล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นการเพิ่มทักษะแล้วก็เพิ่มความรู้ไปในตัวนะครับ เป็นเหมือนกับการกระตุ้นให้เขาไปค้นคว้าเพิ่มเติมด้วยตัวเองนะครับ
ครับเป็นไงบ้างครับพี่หยาม
ครับพี่มี ครับพี่มีภูอยู่โซนไหนครับ
อ๋ออยู่โซน Flight Sim ครับ เป็นโซนสำหรับอ่าขับเครื่องบินในคอมพิวเตอร์ครับ เป็นระบบจำลองการขับเครื่องบิน
อ๋อเดี๋ยวเรามา
จะเป็นไงเดี๋ยวเรา
ด้านหลังนี้เลยครับ
ไปดูด้วยกันเลยครับ
ครับก็นี่นะครับทาง ทางนี้ครับจะเป็นโซน flight sim ก็จะมี พี่ๆนักเรียนในเรืออากาศชั้นปีที่สี่เนี่ยคอยให้คำแนะนำ
โหอย่างกระทบกัน
ว่า ดูนะครับเพื่อปลูกฝัง Air Mindset เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ น้องๆที่ลองขับอยู่นะครับ น้องครับเป็นไงบ้างครับขับเครื่องบิน
จะตกแล้วครับน้องจะตกแล้วครับ
ขับเครื่องบินเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ไหมครับน้อง
คล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกันเนาะ
เพราะบ้านผมจอดหลายลำอยู่
คล้ายๆกันเนาะ
เครื่องบินเหรอครับ
ไม่รถจักรยาน
อ๋อโอเคครับรถจักรยานนะครับโอ้โหเป็นไงครับชอบไหมครับ
ชอบครับผมว่าจะซื้อมาอยู่คันหนึ่ง
เล่นเล่นอย่างนี้คือโตขึ้นอยากเป็นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นนักเนี่ยแหละครับ
อยากเป็นอะไรนะครับ
นัก
นักอะไรครับ
นัก
อ๋ออยากเป็นอ๋อนะอยากเป็นนักขับรถเมล์นะครับแต่ชอบขับเครื่องบินเรียกได้ว่าคนเรามีความฝันใช่ไหมครับพี่หยามพูด
คนขับรถเมล์ครับ
ผมอยากเป็นนักบินนะครับ
อะไรนะครับ อยากเป็นนักบิน
เช้าเช้าเดินเป็น
คนละบินครับอันนั้นคนละบิน
อ๋อ อ๋อ
นี่ครับเดี๋ยวลองลองมาสัมภาษณ์น้องๆขอพี่ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับน้องเป็นไงบ้างครับสำหรับกิจกรรมวันนี้
สนุกมากครับ
อันนี้ลองเล่นแล้วเหรอ
ลองครับ
อันนี้ระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์กับขับเครื่องบินอยากลองขับอะไรมากกว่าครับ
อยากลองขับเครื่องบินครับ
อ๋อคือมอเตอร์ไซค์บ่อยแล้วใช่ไหมครับครับก็แล้วโตขึ้นเป็นไงครับอยากอยากเป็นแบบพวกพี่ไหมครับ
ถ้าถ้าได้สักครั้งก็ได้
อ๋อ โอเคครับก็ตั้งใจเรียนนะน้อง
ครับ
ครับก็ขออวยพร
ครับ
ให้น้องๆนะครับครับขอบคุณมากครับ ตรงโซนนี้ครับก็จะเป็นโซน flight sim ให้น้องๆเนี่ยได้มาลองเล่นได้ลองจับจริงๆนะครับ ซึ่งมีพี่ ใช่ไหมครับพี่หยาม
ครับผมเป็นการ
พี่หยามเองก็เคยผ่านจุดจุดนี้มาก่อนอยากให้พี่หยามลองอธิบายครับว่า ขี่มอเตอร์ไซค์กับขับเครื่องบินเนี่ยมันต่างกันไงครับพี่หยาม
การขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เป็นการขี่แบบว่าบนบกนะครับแต่ว่าการขี่เครื่องบินเนี่ยมันเป็นการจำลองนะครับ เหมือนกับน้องๆเคยดู Top Gun หรือเปล่าครับนี่คือเหมือนกับจำลองฉากในตอนนั้นเลยนะครับ
ตอนเด็กเห็นพี่หยามบอกชอบดูชอบดูหนังเลยครับหนังเรื่องอะไรนะครับ นักสู้นะครับ
นักสู้กันข้าวเหนียวครับ
นักสู้มันข้าวเหนียวนะครับก็เป็นฮีโร่ของไทยโอเคครับ
เออ
ครับก็เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันดีกว่าครับก็โซนต่อไปครับเป็นโซนเรียกว่าเป็นหน้าเป็นตาของโรงเรียนเลยครับก็คือโซนอะไรครับพี่หยาม
โซน ยู เอ วี นะครับ หรืออากาศยานไร้คนขับ
โซนยูเอ วี ครับอากาศยานและคนขับครับเป็น ยู เอ วี ของทีมเพกาซัสของโรงเรียนในเรืออากาศนะครับซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนเป็นอย่างมากครับดูครับ ดูจาก แต่ละอย่างครับ อันนี้คือนักเรียนในเรืออากาศเนี่ยเป็นคนประดิษฐ์เองใช่ไหมครับเดี๋ยว
ใช่ครับ
เรามาถามผู้รู้ดีกว่าครับเพราะว่าผมสองคน ไม่ค่อยรู้ใช่ไหมครับไม่ค่อยเชี่ยวชาญ
ไม่มีความรู้ทางด้านนี้นะครับ
ขอเชิญพี่คอกครับ ครับ พี่คอกครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับผม
เชิญเชิญครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่กับบูธอะไรครับพี่คอก
อันนี้เป็นเอ่อบูธทีม ยู เอ วี ของโรงเรียนในเรืออากาศครับ
ทีมอะไรนะครับ
ยู เอ วี ของโรงเรียนในเรืออากาศมีสองทีมครับคือเพกาซัสแล้วก็กิฟฟินครับ
อ๋ออันนี้แต่เราอันนี้เราอยู่กับทีมอะไรครับ
เอ่ออันนี้เป็นเพกาซัสครับผม
เพกาซัสพี่ขอคอพอที่จะให้ข้อมูลได้ไหมครับว่าโดรนแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันเนี่ยครับสามตัว สามตัวนี้ จุดประสงค์อะไรครับต่างกันครับ
ก็ภารกิจของเราก็คืออย่างผมเป็นเอ่อพี่เป็นทีมกิฟฟินนะครับ ก็ภารกิจคือการ detect หาหุ่นที่เป็นคน แล้วก็เป็นระบบอัตโนมัติครับ เราจะสั่งให้โดรนขึ้นบินขึ้นไป แล้วเราไม่ต้องบังคับ ให้เขาบินไปหาเจอหุ่น เจอหุ่นแล้วเขาก็จะหยุดแล้วก็ทิ้งระเบิดใส่หุ่นครับ
คือเรียกได้ว่าโรงเรียน ทีม ยู เอ วี โรงเรียนเราเนี่ยเรียกได้ว่าเก่ง
ครับ
มีความสามารถ
กวาดรางวัลมาทั่วโลกเลยครับ
ครับ ใช่ครับโดยมีรางวัลการันตีเลยใช่ไหมครับพี่หยาม
ใช่ครับ
ครับดูดูได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพาไปโซนต่อไปครับโซนต่อไปคือโซนอะไรครับพี่หยามเป็นโซน
เป็นโซนสันทนาการนะครับ
ครับผมก็ นี่ครับโซนด้านซ้ายมือของเรานะครับเป็นโซนกิจกรรมโซนที่คอยมอบความสนุก รอยยิ้มให้กับน้องๆนะครับ
ซึ่งกิจกรรมบนเวทีนั้น หลังจากที่เสนาธิการโรงเรียนนายเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช ได้กล่าวเปิดงานและเล่าถึงประสบการณ์เส้นทางสู่การเป็นนักบินกองทัพอากาศ และร่วมสนุกกับน้องๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่ๆนักเรียนในเรืออากาศ ได้จัดแสดงการเดินแบบเครื่องแบบชุดนักเรียนในเรืออากาศ ให้น้องๆได้รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นชุดศึกษา ชุดบิน ชุดฝึก ที่ใช้ในโอกาสต่างๆ และเซอร์ไพรส์สุดพิเศษให้น้องๆมาร่วมเดินแบบไปด้วยกัน มีการแนะแนวการศึกษา แนะนำหลักสูตรการเรียนการสอน และสาขาวิชาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมอากาศยาน วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมโยธา วิศวกรรมอุตสาหการและการจัดการการบิน วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ และวัสดุศาสตร์ทางการทหารและอากาศยาน หลังจากนั้นมีการรับชมหนังสั้น ซึ่งเป็นฝีมือของพี่ๆนักเรียนในเรืออากาศ ทั้งการเขียนบท การแสดง และการถ่ายทำตัดต่อ หนังสั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนักเรียนชายม.ปลายที่อยากเป็นนักบิน กว่าที่เขาจะได้เป็นนักเรียนเตรียมทหาร และขึ้นเหล่าเป็นนักเรียนในเรืออากาศ ว่าต้องผ่านอะไรมาบ้าง บางฉากบางตอน ถึงกับน้ำตาตกกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าก็สร้างความประทับใจให้น้องๆมากพอเลยทีเดียวครับ และแล้วถึงเวลาที่พวกเรารอคอยกันแล้วครับ พวกเราได้จัดแสดงนำมินิคอนเสิร์ตของชมรมดนตรีสากล นักเรียนในเรืออากาศ ร่วมกับวงดนตรีสากล วาซิกของโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคสระบุรี ได้มาร่วมสนุกกับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศเพลงซึ้งๆกินใจ อารมณ์และเพลงมันสุดขั้ว เล่นเอาพวกเราหมดแรงกันไปตามๆกันเลย เป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจมาก ซึ่งทำให้พวกเรามีความสุขกันมากๆเลยทีเดียวครับ นอกจากมอบความสุขให้กับน้องๆแล้ว เรายังได้นำทีมแพทย์ พยาบาล เภสัชกรจากโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช มาทำการตรวจรักษาเบื้องต้นให้กับบุคลากรภายในโรงเรียน รวมถึงน้องนักเรียนนายเรืออากาศ จิตอาสามาร่วมแจกแว่นสายตา ให้กับผู้เข้ารับบริการ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ
โหพี่หยามสนุกกันสุดๆไปเลยอะครับ
เต็มอิ่มหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวครับ
เป็นไงล่ะครับ พวกเราได้มามอบ รอยยิ้มให้กับน้องโรงเรียนเลยนะครับพี่หยาม
โรงเรียนเทพศิรินทร์
โอเค ถ้าอยากรู้ว่าโรงเรียนต่อไปเป็นโรงเรียนอะไรทำไงครับพี่หยาม
ติดตามที่รายการ NKRAFA Diary
ไดรี่ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามเพจโรงเรียนนายเรืออากาศ และกด subscribe พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้พวกเรา ไปแล้วนะครับ